ครับสวัสดีครับวันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมมาดูสวนลำไยของอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี เป็นลำไยทำทวายนอกฤดู นี่ตัด ประมาณได้สัก ครึ่งหนึ่งครึ่งกว่าละนี่ใกล้จะหมดละเพราะว่า หมดแล้วชุดนี้ก็จะมีผลผลิตต่อเนื่อง โดยตัดไปจากนี่ก็ประมาณยันช่วงเดือน เมษาพฤษภา ถึงจะหมดรุ่นลำไยนอกฤดูอันนี้เป็นลำไยนอกฤดูซึ่งได้ผลผลิต ละหนึ่งได้ราคา สองได้คุณภาพสามได้ปริมาณซึ่งการผลิตลำไยเป็นลำไยนอกฤดูในเขต อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอันที่น่าพอใจและได้ผลดี ของจังหวัดราชบุรีครับ ครับมีออกตอนนี้ก็ จะเริ่มช่วงเดือน 12ก็คือเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาคือปกติแล้ว จะต้องออกประมาณช่วงลอยกระทงล่วงแล้วทีนี้ดงนี้ทำก่อนไปติดนึงหยอดสารตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นลำไยที่ ออกมา ปีนี้ทุกปีฝนจะหมดเร็วแต่ปีนี้ฝนหมดช้า จะเป็นผลผลิตที่ได้ทวายนอกฤดู ได้ทวายนอกฤดูแล้วก็ลูกหนึ่งลูกใหญ่กว่า สองรสชาติดีเนื้อแข็งหวานกรอบ แล้วเนื้อแข็งหวานกรอบแล้วเม็ดจะเล็ก ตัวนี้ก็มีเขตนี้ก็จะมี3สายพันธุ์3สายพันธุ์มีพวงทอง แล้วก็เพชรน้ำเอกแล้วก็ พวงเพชรบ้านแพ้ว นะมี3สายพันธุ์แล้วมี
ช่วงนี้ราคาเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็อยู่สวนที่ประมาณสัก40 กว่า50 บาท นะ40 กว่า50 บาทถ้าส่งออกก็ประมาณ6-70 บาท ผลผลิตเข้ามาเรื่อยๆเราก็ตัดไปเรื่อยๆอย่างช่วงคริสต์มาสปีใหม่ช่วงตรุษจีน ช่วง ส่งเชงเม้งสงกรานต์เนี่ยช่วงนี้ก็จะมีผลผลิตอยู่เรื่อยๆ กลุ่มผมก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตผลไม้ส่งออก ของอำเภอดำเนินสะดวก อยู่ตรงใกล้วัดหลวงพ่อสด ใกล้วัดหลวงพ่อสดเป็นศูนย์สินค้าที่ รวบรวมผลผลิตและส่งออก ถ้าผู้ใดจะเข้ามา ทางรายการหรือจะติดต่อเข้ามาชมแปลงสวนก็สามารถเข้ามาได้ เบอร์ 081 736 8874 081 736 8874 หรือติดต่อมาทางเพจในกลุ่มก็ได้เบอร์ 061 06 086 161 8824 086 161 8824 ติดต่อเข้ามาในเพจแล้วก็เข้ามาเที่ยวชมได้ทางเราก็จะพาท่านชมสวน เหมือนเชิงท่องเที่ยวเกษตรแล้วก็ ศึกษาเรียนรู้ด้วย ครับ